ความแตกต่างระหว่างไอ้ระบบขวดกับระบบกระป๋อง บางอย่างนี่คือหลักที่เป็นเอามาหลอมใหม่ได้เพราะนี่คือหลักเป็น เขาเรียกว่าพลาสติกไอ้เขาเรียกว่าเป็นเนี่ย เหล็กที่นุ่มนุ่มนุ่มที่เป็นเนี่ย เขาเรียกวัตถุที่มันจะเหมาะสมกับในหลักทางที่เป็นเนี่ย จะพูดไงว่าผม ไฟเบอร์เหรอหลักที่เป็นไฟเบอร์ที่เป็นอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นคาร์บอนเขากันนี่ แต่บางอย่างแม้แต่สิ่งที่เป็นเนี่ย คือไงวัตถุที่เป็นเน็ต นี่คืออลูมิเนียมไม่ต่างจากอลูมิเนียมที่มันเป็นเน็ต เพราะวัตถุเนี้ยมัน เขาเรียกว่าไงมันเป็นได้หลายอย่างกับในหลักแนวทางของ ขอบเขตหรืออะไรรั้วกั้นไอ้เนี่ยมันสะท้อนแสงกับในหลักที่เป็นเนี่ย คืออย่าให้เขาได้เป็นในทางแค่ทางที่มันเป็นเนี่ยอะไรนี่สัญลักษณ์ชนเนี่ย ชนกับในหลักที่เป็นเนี่ย คือกันไว้ก่อนให้มันสะท้อนแสงกับในหลักที่เป็นเนี่ย ก่อนจะถึงมุมมองที่ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ สิ่งนี้เนี่ยเห็นไหมมันสะท้อนแสงกับสิ่งที่เป็นเนี่ย ของวัตถุที่เป็นเหล็กเป็นแนวทางที่เป็น แล้วคือนี่เขาเรียกว่าเป็นเนี่ยนุ่มเหล็กพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้กับสิ่งที่เป็นเนี่ยเหล็กที่ยืดหยุ่นเนี่ยอลูมิเนียมที่เป็น คืออยากให้ มีบริษัทหรือโรงงานที่ รีไซเคิลที่หลอมใหม่นำมาหลอมใหม่กับในวัตถุที่เป็นเนี่ย ยิ่งหลายๆอย่างเขาไม่เหมือนกับสิ่งที่เป็นปลากระป๋องปลากระป๋องเนี่ย นั่นคือวัตถุที่แข็ง แข็งตอนนี้หลักที่เป็นการกระแทก แต่นี่คือหลักที่เป็น ก่อนที่จะกระแทก มันนอนอย่างนี้เนี่ย นอนแล้วตายแล้วเนี่ยดู ดู ไม่ลูกนอนอย่างเงี้ยนะ นอนนอนเขานอน จริงคือบางอย่าง รับซื้อ50 ตังค์ก็ยังดีแต่ราคานี่แค่15 บาทอะ ถือว่าคุ้มค่ากับในหลักที่เป็นแนวทางของไอ้ energy ที่ ของแท้ก็มีแต่นั่นคือจะยาวกว่าที่อยู่ประมาณ2 เท่าเท่านี้ แต่นั่นคือเราที่เป็นเนต คืออยู่ที่คนเรา ราคาเหรอ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นของแท้ของปลอม มันก็บามโบโลกับวันเดอร์อะไรคือความแตกต่าง หลักร้อยกับหลักสิบเต็มร้อยแต่นี่คือหลักที่เป็นเนี่ยคุณค่าที่ว่าเขามากับจากทางที่เป็นทางต่าง ที่เขามาถึงเนี่ยนี่คือเกินร้อยเพราะอะไรแม่ เพราะอยู่นี่คือหลักที่เป็นหน่วยเป็นหน่วยคือหลักสิบ หลักสิบที่เป็นหลักดอลลาร์ดอลลาร์ที่เป็น D D D ที่เป็นเนี่ย D ที่เป็นเขาบอกโอโอโอที่เป็นเนี่ย อะไรคือเราระบบที่เป็นโอลีนอะไรคือโอลีนที่เป็นเนี่ย สิ่งที่เป็นรายละเอียดที่อยู่ในหลักที่เป็นความนุ่มนวลของชีวิตอะคือไงเนาะ บางอย่างสิ่งที่มันจะลอยน้ำได้นี่คือหลักที่เป็นขวดคือไงถ้าปิดฝาดีๆเขาจะลอยน้ำครับผมกับในสิ่งที่เป็นวัตถุของอะไรคือสะพานลอยบางอย่างเราไม่รู้จะพูดไงกับสิ่งที่เป็นไม้ไผ่มันก็ถ้าโดนน้ำมันก็ลอยได้แต่นี่คือหลักที่เป็นในความแข็งที่อยู่ในหลักที่เป็น10 บาทถึง10 บาทของโอสถสภาที่เป็นในคือบางอย่างนี่คือวัตถุที่นำมาหลอมใหม่ได้กับสิ่งที่เป็นมีความเข้มแข็งในความแข็งของขวดใช้เป็นอาวุธด้วยก็ได้กับสิ่งที่เป็นในพอดีมือที่เป็นในแล้วปลาเนี่ยแหละเขาปลาหมอที่เป็นเนี่ยคือมอบให้กันดีๆกับเนี่ยที่เป็นในทางของ energy ไงแต่เราไม่รู้ว่าปลาแบบไหนที่ได้กำไรมากที่สุดบางคนเขาว่าปลาหมอสีตัวละเท่าไหร่ตัวละกี่พันไม่รู้คือบางอย่างมันเป็นไงไม่รู้กับสิ่งที่เป็นเนี่ยคุณค่าของเนี่ยบาทหนึ่งก็ยังดีตัวเนี่ยที่เป็นการรับซื้อเพราะบางอย่างเขานำมาลองใหม่ได้ไม่ใช่ไปทุบให้มันแตกก็ทำนี่สิ่งเป็นรั้วทุบให้มันแตกเพราะปากฉลามที่เป็นในทางที่เป็นเนี่ยไม่ให้คนปีนข้ามแต่มันเป็นปัญหากับในสิ่งที่เป็นอะไรคือนิยามมันคือยามที่เป็นระบบของฉุกเฉินอะไรคือฉุกเฉินอะไรก็ได้ที่เป็นจุดยืนของ extreme ที่เป็นเนี่ยจริงที่สำคัญเนี่ยคือการเติบโตในวัยที่เขาเรียกว่าไงวัยที่จะเรียนรู้ความเป็นอยู่ที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเขามาเท่าเทียมกันนะเขารู้จักในหลักที่เป็นในทางแบบที่ไงเราก็ยังสูงเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยแล้วทางที่เป็นเนี่ยมีที่มาที่ไปอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้คือทางที่เป็น B12 AB คืออะไร AB normal ไหมแต่ AB normal ก็โอเคแล้ว AB ที่เป็นในทางที่เป็นอะไรคืออาดัมอะไรคือ B ที่เป็นระบบของ basic ที่เป็นในทางเครื่องดื่มของแท้ก็มีแต่สิ่งที่ดีคือของอะไรของเราคนนอนหมดสภาพแล้ว <laughs> ลูกของดอนลูกดอนรอนให้ลูกนอนอย่างเงี้ยนะนอนแล้วมันตายแล้วเนี่ยแม่เขาอยู่นี่ไงแม่เขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวอ่อนทำไมลูกนอนอย่างเงี้ยนะนี่อ่อนนั่นไง โอ้ โทษ โทษ อีกสองตัวไปไหนอะหลอง สองตัวไปไหนอะ หือ เนี่ย <laughs> หือ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ฟออย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มาแล้วบักห่านี่ บักห่านี่ นี่แบน เฮ้ย อย่า ฟันนี้ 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 อย่ากัดใคร ฟันไหนแล้ว เอา เอา ยิ้ม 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 ยิ้มก่อน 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 เฮ้ ยิ้มก่อน มายิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนแล้ว ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เออ